ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม คลิปนี้พา FC มาเบิ่งรถนะครับ บริเวณโซนหลังร้านเด้อ เคเอสแทรกเตอร์ หนองกี่ บุรีรัมย์นะ จอดอยู่ในโรงรถด้านหลังตอนนี้นะ กะสิเน้นสามคันนี้เด้อ สำหรับคลิปนี้มี L4028 นะครับ LC708 แล้วก็ยันมา EF39 เด้อ ตัวนี้ สวยๆ ทั้งสามคันเลยครับ งามครับนะ เก็บงานให้งามๆ สามคันเลยนะ สำหรับ FC ที่กำลังมองหารถไถมือสอง อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสองเด้อ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมหรือสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0892832911 ครับผม 0892832911 คลิปนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ 229,000 บาท สามคันนี้นะ เริ่มต้น 229,000 บาท อุปกรณ์หน้าหลัง เล่มทะเบียนแถมส่งเลยเด้อ ราคาที่แจ้งนะครับผม ไปชมกันคันใด เริ่มจากยันมาเด้อนะ ยันมาตัวนี้ครับ เป็นรุ่น EF 393T เล่มปี 56 เล่มทะเบียนพร้อมเด้อ เช็คบิลใหม่ ยางหน้าใหม่ ยางหลังเดิม เก็บงานให้สวยครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี บ่เคยแกะ แถมท่อไทเทใบหนึ่ง ราคา 229,000 บาท อุปกรณ์ใบดันผานหลัง แถมส่งฟรี 300 โล FC ที่กำลังมองหารถไถยันมานะ คล่องแคล่วว่องไว เกียร์ชัตเทิลนะ สะดวกรอบจัดนะ ใช้งานดีครับ บ่แพ้ค่ายอื่นๆ นะ คนที่มักยันมาคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือก ราคา 229,000 บาท 229,000 ได้ใบดันผานหลัง เล่มทะเบียนแถมส่ง เล่มปี 56 ครับผม ขยับมาเป็นคูโบต้าอีกคันหนึ่งครับ เป็น LC028 นะครับ C028 แต่ว่า <laughs> รถเป็นรถ L3608 AP เด้อพี่น้องนะ แจ้งไว้ก่อนว่าเป็นรถ L3608 SP เป็นตัว SP ครับ เฮาแปลงโฉม เขาเรียกว่าแปลงโฉมเนาะ แปลงโฉมเป็น LC028 เฮ็ดหยังให้แน่ เพราะว่าพวก 40 กับ 36 มันก็ล้อเบอร์เดียวกันเนาะ ยางเบอร์เดียวกัน เครื่องยนต์ก็ใกล้เคียงกัน แต่แค่ว่าเฮาก็สิเปลี่ยนฝากระโปรงทั้งชุดนี่ให้เลยนี่ ฝากระโปรงทั้งชุดนี่ โอ้ แพงนะครับ เบิดชุดนี่เบิดไปตั้ง 20,000 กว่าบาทนะครับ เปลี่ยนไฟ เปลี่ยนเกือบทั้งชุดเลย นี่พวกนี้กาบนี่ต้องเปลี่ยน แล้วก็คอนโซล ไมล์ เรือนไมล์ นี่เป็นดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลเลย แล้วชุดสายไฟเปลี่ยนให้ใหม่เบิดนะครับ ดูเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ จัดการให้ใหม่ๆ เรียบร้อย งามๆ นะ FC ที่กำลังมองหา LC028 แต่ว่าราคา 36 <laughs> ราคา 36 AP งามๆ ตามนี้เลยครับ รถก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองเครื่อง กรองโซล่า กรองไฮดรอลิก น้ำมันไฮดรอลิก จัดการให้เรียบร้อย งามๆ ตามนี้เลย C028 นะ L3608 AP โฉม C028 ครับ เล่มทะเบียนนะ คันนี้ได้ใบดันผานหลัง เล่มทะเบียนพร้อมแถมส่ง สภาพสวยๆ ตามนี้ ในราคา 349,000 บาทครับพี่น้อง 349,000 บาท สวยๆ ตามนี้เด้อ ยางกับใหม่สี่เส้นเลยนะ จัดให้เลย ท่านใดที่อยากซื้อ L40 ราคา 36 มาเลือกคันนี้เลยครับ <laughs> เพราะว่าถ้าไปในศูนย์ราคาแรงกว่านี้แหละหลาย ประหยัดเงินไปหลายแสน <laughs> นะ เอาเป็นทางเลือกได้พี่น้อง ลองเบิ่ง สำหรับผู้ที่มัก พอเขาก็เช็คบิลนี่ แม้แต่สายพวกนี้เขาก็เปลี่ยนให้ใหม่เบิดครับ เก็บงานน็อตเน็ตนะ 4028 นะ 3608 AP โฉม 4028 349,000 บาทครับ 349,000 บาท หน้าหลังแถมส่ง ขยับมาเบิ่ง L4708 อีกคันหนึ่งนะ คันที่ 3 นี่ก็บิวใหม่งามๆเลยครับนะ เช็ครั่วซึมไฟสีสัน เงาๆเลยนะ สีสันบ่ต้องห่วง ยางนี่ 80-90% ครับ ดอกยางสูงๆ อุปกรณ์ 2 ชิ้น เล่มปี 56 กันครับ 4708 นะ เช็ครั่วซึมไฟสีสันให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองโซล่า กรองไฮดรอลิกเรียบร้อยหมดนะ พวกคมใบมีดก็ให้ใหม่ไปเลยนี่ งามๆตามนี้ เปิดราคาขายแค่ 369,000 บาทพี่น้อง 369,000 อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันผานหลัง เล่มทะเบียน แถมส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะ ผู้ใดที่กำลังมองหารถไถ 47 นะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี นิ่มๆเลย เครื่องบ่เคยแกะนะครับ เครื่องบ่ไอน้ำบ่ดัน มาลองมาเทสเบิ่ง โฟวงโฟร์วีล รถงามตามนี้ครับ สวยเข้าบ้านนะ 369,000 บาทนะ อุปกรณ์หน้าหลัง แถมส่งฟรีฮอดบ้านครับผม 300 กิโล สนใจสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0892832911 ครับ 0892832911 อยู่ร้านเคเอสแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องนะ มื้อนี้ฝากไว้ 3 คันครับ ยันมา 39 229,000 บาท L3608 AP โฉม 4028 รุ่นใหม่ล่าสุด 349,000 บาท แล้วก็ LC708 เช็คบิลใหม่สวยๆ 369,000 บาท อุปกรณ์หน้าหลังทุกคัน เล่มทะเบียนพร้อมทุกคัน แถมส่งทุกคัน หรือจะเป็นรถเกี่ยวข้าว 95 มี 2 คันเด้อ คันหน้าทั้งมี 299,000 บาท คันนี้ก็ 329,000 บาท ปี 62 แล้วก็ 70 G พัด คันนี้ปี 63 500,000 กว่าบาทนะ หรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆ รถน้อยเข้าร่องอ้อยรุ่น B ยันมา 35 89,000 พวกนี้ก็ 149,000 บาทนี่รุ่น B นะ เมสซี่ก็ 299 นี่ครับผม สนใจก็แวะมาเยี่ยมชมเลือกเอาไว้ใช้งานเด้อ ร้านเคเอสแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ เบอร์โทร 0892832911 ฝาก FC ฝากพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ